รายการตลอดกิน
ครับ
ได้ดู สนุกดีพิธีกรก็สนุก
ตอนที่ห้า
ไทยพาณิชย์ ขอแยกตอนหลัง ไม่คิดว่าฟ้าเลิก จะอยู่บ้านไหนแล้วก็ดู ที่คนจัดโอ้พัฒนาใจไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์
เดี๋ยวจะใช้สกัดไก่
โอ้ไม่ตกเลยลูก ใส่ข้างในเรื่องเหลืองนะ ใส่เหลืองเนี่ย ลมก็โอ้ย นี่นิ่มมาก
พอแล้ว
ดังเนาะเสียงเนาะ
ตัวปล่อย ได้ทำท่าดี
นักข่าวก็
ว่าหลอกกันไป
ก็ไม่เห็นความแปลก
เปิดเป็นที่ดังเด้
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
จะฟองไทยทุกคน มาเขาแต่แก้ว15 บาทเอาตัวไม่หลอก
จริงแต่ตอนนี้เขากำลังฮิตกิน ใส่ฟองนมใส่
ขายกล้วยปิ้งมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างช่วงอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยครับ
ขายได้ค่ะ เรื่อยๆค่ะ ดีกว่าอากาศร้อนค่ะ
อ๋อครับ เฉลี่ยทำให้เรามีรายได้วันหนึ่งช่วงอากาศเย็นเนี้ย
ค่ะ
เยอะมากขนาดไหนครับ
อ๋อก็
อากาศร้อนขายไม่ดี
ประมาณ800 บาทค่ะ
ต่อวันเลยเหรอครับ
ต่อวันค่ะ
อ๋อ อันนี้ร้านเราอยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ที่อำเภอพิมายค่ะ
อยากถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวปราสาทหรือเนี่ยอยากให้เขาได้มาลองชิมลองอะไรไหม
มาเลยค่ะ รับรองอร่อยค่ะ น้ำจิ้มเราอร่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เป็นกล้วยปิ้งสูตรโบราณค่ะ
ครับ
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
อ๋อครับแล้วคุณแม่ขายมาเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณกี่ปี
ค่ะ 10 ปีค่ะ
โอ้ครับ โอเค